กลับสู่รายการชาวใต้ช่วงแก้ประเด็นนะครับประเด็นดีๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเรานะครับช่วงนี้ไปติดตามเรือสุราษฎร์ธานีเปิดโมเดลระบบเกษตรพันธสัญญานำไปสู่การช่วยเหลือเกษตรกรนะครับนะในระยะยาวด้วยนะครับน้องยอม
ค่ะ
รวมถึงสถานการณ์โควิดเนี่ยก็ไม่เล่นก็ไม่ได้นะสักนิดหนึ่งด้วยนะครับโดยวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านศักดาพรรัตนสุภารองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาพูดคุยกับเรานะครับทั้งสองประเด็นครับสวัสดีครับท่านรองครับ
อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบ่าวเกรียงครับ และก็น้องยิ่งอ้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็พบกันอีกวันนะครับ <laughs> เชิญครับเชิญครับ
ครับ ครับท่านครับก่อนอื่นเลยวันนี้แต่อันทักนิดหนึ่งเรื่องโควิดสุราษฎร์ธานีภาพรวมเป็นเหมือนพื้นมั้งครับ
ครับก็คือตอนนี้นะ มันยังเป็นไม่น่าไว้วางใจเพราะว่าตัวเลขมันยังสูงอยู่ครับ
อืม
ค่ะ
ยังสูงคือเมื่อวานนี้ก็ประมาณเกือบเกือบสามพันนะเพราะว่าดูแล้วนี่ถ้าตักจากตัวเลขที่ว่าเป็นตรวจ โดย อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยมีผู้ป่วยที่ว่ายืนยันเนี่ยผู้ติดเชื้อยืนยันเนี่ยสองร้อยสี่สิบเจ็ดคน
ค่ะ
นะครับ
อืม
ส่วนที่ว่าตรวจโดย เอ ที เค เนี่ยก็ตั้ง สองพันเจ็ดร้อย กว่าคนอยู่ครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้ตัวเลขของสุราษฎร์เนี่ยเป็นติดอันดับสามนะในของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนนะในเขตสุขภาพที่ที่เอ็ดของกระทรวงสาธารณสุขนี่ครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ผู้ป่วยที่สูงขึ้นเนี่ยค่ะส่งผลต่อยอดการเสียชีวิตพันพรื้มั่งแล้วก็ความพร้อมในการดูแลผู้ป่วยตอนนี้ของสุราษฎร์ธานีพันพรื้มั่งคะ
ครับ คือตอนนี้นะครับถ้าว่าเอาเอาดูพื้นที่ก่อนนะครับว่า
ค่ะ
อืม
พื้นที่ที่ติดเชื้อเนี่ยก็ยังเป็นในเขตในเขตชุมชนเมืองนะครับก็คือเอ่อถ้าเราแบ่งเป็นเป็นโซนนะสีแดงสีส้มสีเหลืองเนี่ย
ครับ
นะครับตอนนี้ถ้าว่าสีแดงเนี่ยที่ติดเชื้อประมาณสองร้อยคนต่อวันขึ้นไปเนี่ยก็จะมีที่ในเขตอำเภอเมืองอำเภอพุนพินกาญจนดิษฐ์และป่าแซง
อืม
นะครับก็จะเป็นเมืองที่มีประชากรเยอะนะ นะครับส่วนสีส้มที่ว่ามีคนติดประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งคน
อืม
ซึ่งสองร้อยคนต่อวันเนี่ยก็มีพื้นที่นาซ่านเวียงซ่าพนมดอนซัก นะครับนอกจากนั้นอำเภออื่นที่ว่าเป็นเป็นที่เรื่องนะครับที่ว่าไม่ไม่ไม่ถึงเอ่อที่อยู่ในเกณฑ์ห้าที่แปดถึงร้อยเนี่ยก็มีอยู่หลายอำเภอเหมือนกันนะครับแต่ที่ว่ายัง ไม่ถึงห้าที่แปดเนี่ยที่ว่าไม่ไม่ไม่เยอะมากนะครับก็มีชัยยาตาจ้างวิภาวดีบรรณาเดิมก็พังงันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
อืม
เอ่อเลยต้องยังต้องเน้นในเรื่องการให้ ให้เฝ้าระวังในการสื่อสารว่าให้คนเนี่ยต้องเอ่อต้องใส่หน้ากากเลยครับนะใส่หน้ากาก
อืม
รักษาระยะห่างทางสังคมกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือหมั่นล้างมือทำความสะอาด นะครับไปไปที่ไหนออกไปนอกบ้านเนี่ยกลับมาถึงต้อง
ครับ
ชำระล้างตัวเองทำความสะอาดนะครับและซึ่งบางที่อยู่ภายในบ้านก็เหมือนกันครับตอนนี้ตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคือติดจากคนในครัวเรือนนะ
ค่ะ
อืม
ครับและก็คนที่ทำกิจกรรมร่วมกัน นะครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าโอไมครอนเนี่ยมันกับทางแพทย์ที่เขาเตือนนะครับนะว่ามันมันติดง่ายมาก
ครับ
นะครับเพราะง่ายมากตอนนี้คนก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ก็ทำให้การระบบการรักษาเนี่ยก็ต้อง ปรับเปลี่ยนนะครับก็คือ เน้นเรื่องเรื่อง ดูแลที่บ้านนะครับ
ครับ
ถ้าใครถ้าใครว่าพบว่านี่ที่เขาเขาบอกว่าเจอแจ็คจ็อบเนี่ยนะครับนะครับเพราะว่ารู้ว่า ไปตรวจ เอ ที เค มาแล้วนะครับหรือว่าไปติดต่อนะฮะเป็นที่สงสัยไปเข้ารับบริการที่ท่านพยาบาลใกล้บ้านรพสตก็ดีนะครับท่านพยาบาลในโรงพยาบาลก็ดี นะครับพอรู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อนะครับโควิดมาแล้วเนี่ย คือทาง ทางการแพทย์ทางสาธารณสุขเนี่ยเขาจะดูอาการนะครับว่าคุณอยู่ในขั้นไหน
ค่ะ
ถ้าว่าอยู่ในอาการที่ว่าไม่รุนแรงมากก็ให้อยู่ที่บ้านนะครับกักตัวอยู่ที่บ้านพร้อมกับหมอบยาไปให้นะครับ
อืม ครับผม ครับ
นะครับเป็นรักษาแบบบ้านอุ่นใจนะครับก็คือเหมือนกับเป็น
อืม
home isolation นะ
ครับ
นะครับคือไม่ต้องไปอยู่ให้ปลุกปลานที่โรงพยาบาลนะครับไม่ต้องไปอยู่ให้เอ่อมันก็เหมือนกับว่าเราก็บางทีติดเชื้อแล้วเราก็ลำบากตัวเหมือนกันนะครับต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เป็นเอ่อที่ไอหรือเข้าอยู่โรงพยาบาลเนี่ยบางทีแต่ละคนเนี่ยพอติดเชื้อนี่ก็ตกใจกลัวนะครับตกใจ
ครับ อืมครับ
ค่ะ
กลัวเพราะฉะนั้น เป็นช่องทางหนึ่งสำหรับการรักษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับต้องต้อง
ครับผม
ค่ะ
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนี่คือบอกว่าให้รักษาตัวที่บ้านได้มียานะครับ
เอาเลยครับ ครับผม ครับ
มียามี วัสดุในการทดสอบร่างกายนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ให้นะฮะทำทำด้วยตัวเองได้ครับอืม
ครับ กลับไปอีกหนึ่งประเด็นครับท่านครับเดี๋ยวเรื่องของระบบเกษตรพันธสัญญาเนี่ยหลายคนยังบอกเป็นเรื่องไม่อยู่ยังไม่มีความเข้าใจยากท่านอธิบายเรื่องนี้สักนิดหน่อยนะครับ
อ๋อครับ พันธเกษตรพันธสัญญานี่ครับหมายถึงว่าเป็นการเกษตรนะครับที่ว่าเป็นข้อตกลงระหว่างเกษตรกรกับผู้ประกอบธุรกิจทางการเกษตรนะครับ
ครับ
ก็คือ เอ่อเขาจะเห็นสองทางนะครับนะว่าเออเราต้องทำเอ่อการเกษตรแบบนี้รวมกันได้เพื่อให้เพิ่มมูลค่าคือแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันสมมติว่าทางบริษัททำการเกษตรเนี่ยเขาจะหาเอ่อเอ่อลูกพันธุ์มาให้นะลูกพันธุ์ต้นพันธุ์หรือว่าอุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับปัจจัยทางการผลิตต่างๆมาให้กับเกษตรกรที่รวมกลุ่มแต่จริงๆเรื่องนี้นะครับมันมีข้อกฎหมายอยู่นะครับก็คือ
ครับ อืม
มันมีพรบนะครับพรบก็คือพรบส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญานะครับแล้วก็มีสำนักงานเรื่องเกษตรพันธสัญญานี่นะอยู่ที่สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรนะครับ ถึง
อืม
เขาก็มีหน้าที่ในการดูแลนะเพื่อไม่ให้ให้ชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยเสียเปรียบนะครับแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าปรากฏเป็นข้าวหมากเนี่ยก็เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยไม่ได้ไปไปปรึกษากับหน่วยงานที่เป็นพี่เลี้ยง
ครับ อืม
เช่นถ้าเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ ถ้าข้าวอยู่ในระบบเกษตรพันธสัญญาเนี่ยท่านต้องไปปรึกษาก่อนกับทางปศุสัตว์นะครับประมงก็ต้องปรึกษาทางประมงนะครับเรื่องพืชก็ต้องปรึกษาทางทางทางเกษตรสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่ดูแลเรื่องนี้นะครับในระดับจังหวัดก็คือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัด นะครับสิ่งที่ว่าอยากให้ให้ประชาชนได้เข้าใจนะครับเกษตรกรเข้าใจก็คือว่า เราต้องดูว่าเขามันมีเอกสารที่เขาชี้แจงเหตุผลนะครับเงื่อนไขปัญหาบางนะที่ว่า
ค่ะ
อืม
บริษัทพวกนี้จะมาติดต่อเนี่ยนะครับ
ครับ
ซึ่งที่สำคัญเราต้องดูข้อดูว่าร่างสัญญาของเขาเนี่ยในลักษณะแบบไหน ถ้าสงสัยก็นี่แหละครับมาปรึกษาหน่วยงานพี่เลี้ยง
อืม
ค่ะ
ครับ
ในเช่นว่าในถ้าอยู่ในอำเภอก็ปรึกษาเกษตรอำเภอดูก็จะสามารถส่งต่อไปให้ปศุสัตว์นะครับหรือว่าประมงได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งที่นี้ก็บอกเลยว่าอย่าหลงเชื่อคำกล่าวอ้างที่เกินจริงอันนี้ต้องพึงระมัดระวังมากนะครับ
อืม ครับผม
ค่ะ
หากมีการโฆษณาชี้ชวนให้เขาทำสัญญาโดยข้อความที่เกินจริงเนี่ยสงสัยไว้ก่อน นะครับ
อืม
แล้วก็ ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันบางทีเนี่ย เราต้องเอ่อเหมือนกับต้องต้องต้องให้ใช้ความคิดนิดนึงนะครับว่าก่อนที่จะทำพันธสัญญาใดๆเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีหน่วยงานให้คำปรึกษามันจะมีสายด่วนนะครับสายด่วนก็คือหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ
อันนี้คือสำนักงานของดูแลพันธสัญญาที่ส่วนกลางนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ ซึ่งทีนี้ถ้าว่าบ้านเราเองนะครับก็โทรไปที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับก็คือเบอร์โทรศูนย์เจ็ดเจ็ด
ครับ ศูนย์เจ็ดเจ็ด
สองแปดสองเก้าห้าสาม
สองแปดสอง เก้าห้าสามนะครับ
นะครับ
ค่ะ
นะครับ
ก็สามารถติดอืมค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้นะ เอ่อเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับที่ว่ามาถึงจังหวัดก็คือเรื่องของการเลี้ยงจระเข้นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งก็เป็นข้าวก็เห็นซื้อบางบางบางสำนักก็เข้ามาทำทำข้าวนะครับแต่ว่าคือชาวบ้านน่าน่าน่าสงสารจริงๆครับเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เขานะ หลังจากที่ว่าไปตกลงกับบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็ไปเลี้ยงจระเข้อันนี้แถวๆย่านดอนสักนะครับ
ครับ
ก็คือ เอ่อบ้านเราเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่สิบกว่ารายสี่สิบหกรายนะครับที่ทำทำธุรกิจเรื่อง
จระเข้
เลี้ยงเลี้ยงจระเข้นะครับ
ครับ
ค่ะ
คือบ้านเราเนี่ยมันจะมีเลี้ยงจระเข้สองสามรูปแบบก็คือ
อืม
เลี้ยงเผื่อไข่นั่งนะครับไข่นั่งนี่อีกพวกหนึ่งซึ่งอีกพวกหนึ่งคือไข่เนื้อเนื้อเลยนั่ง
ค่ะ
ซึ่งอีกพวงจะเลี้ยงเพื่อสันทนาการนะครับอันนั้นก็อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวต่าง
ค่ะ
ครับ
ๆซึ่งทีนี้คนดูแลพวกนี้นะครับก็คือมีสำนักงานประมงจังหวัดถ้าว่าเลี้ยงเพื่อการ ในในเรื่องของการทำทำเนื้อทำหนังเนี่ยนะเขาก็ให้ความดูแลอยู่แล้วครับของสำนักงานประมงจังหวัด
ครับ
แล้วก็มีสำนักงานประมงอำเภออยู่ด้วยนะครับในอำเภอเนี่ย
ค่ะ
ก็มีหน้าที่ดูแล ซึ่งในในส่วนที่ว่าเป็นไปทำลักษณะของเกษตรพันธสัญญาวันนั้นก็เข้าที่ประชุมก็มีหลายหน่วยนะครับมามาช่วยกัน
อืม
ก็คือเอ่อทางสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเนี่ยซึ่งเป็นคน เป็นเจ้าภาพงานนี้โดยเฉพาะนี่นะครับ
ครับ
ครับพอหลังจากที่เรื่องถูกส่งมาที่รองมาที่ทางสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับสภาเกษตรก็ส่งเรื่องเข้ามาที่
อืม
ที่ที่จังหวัดนะครับจังหวัดก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมามาประชุมก็มีการ ตรวจสอบข้อมูลกันนะครับก็ต้องขอบคุณหลายๆหน่วยนะครับเช่น
อืม
พาณิชย์จังหวัดเนี่ยครับเข้าไปตรวจเช็คว่าเอ๊ะบริษัทนี้ตกลงมันยัง
ครับ
มีอาการดีหรือมันปิดบริษัทนี้ไปแล้วปรากฏว่า
อืม
ค่ะ
ยังอยู่นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งเราก็เลยใช้กลไกเนี้ยที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย ในระดับจังหวัดเนี่ยก็จะมีผู้ว่านะครับเป็นเป็นประธานในเรื่องการทำการไกล่เกลี่ยนะครับ ถึงจะมี กรรมการก็มีเช่นกล้องทาง ทางของเกษตรกรจังหวัดเป็นฝ่ายเลขาแล้วก็มีสำนักงานอัยการนะครับมีหลายหน่วยนะครับที่เข้ามาช่วยในเรื่องนี้นะครับ
ครับ ครับผม
ค่ะ
ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยตอนนี้เราก็ รับข้อมูลไว้นะครับทำข้อมูลให้ชัดเจนวันนั้นก็มาถึงให้ให้คนที่เดือดร้อนนะครับลงข้อมูลเขียนคำร้องไว้เลยนะครับและจะเข้าการประชุมของคณะกรรมการไกล่เกลี่ยนะครับของระดับจังหวัดอันนี้คือช่วยช่วยได้แต่ต่อไปนี่เราต้องต้องให้ให้เตือนชาวบ้านไว้นะครับว่าถ้าท่านจะทำอะไรในการปรึกษาหน่วยงานที่เป็นพี่เลี้ยงก่อนนะเลี้ยงปลาครับปรึกษาประมงก่อนไว้เลยที่ว่า
ครับ อ่า ครับ ครับ ครับผม อืม
บริษัทที่มาทำเกษตรพันธสัญญาเนี่ยมาทำสัญญากับเราเนี่ยเป็นบริษัทที่ถูกต้องจริงไหมจดทะเบียนแล้วหรือยังอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านรองค่ะวันนี้เราพูดคุยกันไล่ประเด็นสักนิดหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปอีกงานหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีของเราค่ะนั่นคือการจัดงานแห่พาห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเข้าท้าแพทย์ครั้งนี้ครั้งที่สิบสองแล้วจัดในวันไหนกันมั่งแล้วก็รูปแบบการจัดงานพันพรือมั้งคะ
นะ
ครับ
ครับครับก็คือการให้พระประธานเนี่ยยี่สิบหกสิบเจ็ดนี่คือหมายถึงว่า เป็นที่ที่ว่าเป็นเป็นวันที่เราล็อกเลยนะครับว่าเรา
ครับ
ค่ะ
จะ มีการบวงสรวงกันเสร็จแล้วก็ให้พระประธาน ขึ้นประธานที่สุราษฎร์นะครับยี่สิบหกสิบเจ็ดมีนานะครับจึงจัดงานมาทุกปีไม่เว้นแม้กระทั่งโควิดนะครับตอนโควิดจะจะมีช่วงที่แรงจริงๆปีนั้นมีอยู่ปีนะครับก็คือทางคณะสงฆ์และก็เจ้าของพื้นที่นะครับและก็คนที่เกี่ยวข้องในคณะกรรมการจะเอาผ้าไปห่มเหมือนกับเมื่อกันครับอย่าง
อืม
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยการจะมีโควิดเหมือนกันปีออกซี่นะครับ
อืม
แต่ว่านี่แหละคือพยายามที่ว่าจะดำรงไว้ถึงประเพณีของเราก็คือเอาผ้านะครับที่เราไป มอบให้กับหน่วยงานต่างๆให้ประชาชนนะครับทั่วทุกอำเภอเนี่ยได้ลงชื่อนะครับลงชื่อลงนามของครอบครัวนะครับเพื่อจะเอาผ้านั้นเนี่ยผ้าที่เป็นสิริมงคลเนี่ยขึ้นไปห่มพระธาตุนะครับพระธาตุที่สุราษฎร์ที่บนเขาท่าเพชรนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราก็ ลดระดับของการเดินทางนะครับการแห่ผ้าเนี่ยเดิมเราเราจะแห่จาก ศาลหลักเมืองทุกปีนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดินมาจนถึงเขาท่าเพชรก็ประมาณสิบโลแล้วก็ขึ้นไป ไปทำพิธีรวมกันนะครับโดย จิตอันบริสุทธิ์ของพุทธศาสนิกชนนะครับ
ครับ
แต่ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ ลดระยะทางลงนิดนึงครับคือไล่ๆฝ่ายก็มีความคิดเห็นกันเราจะไปเดินที่ตีนเข้าท่าเพชรนะครับไปรวมตัวกันที่ ริมถนนใช่ที่ถนนเก้านะทางสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็เดินหนังรถขึ้นไปตั้งขบวนอีกประมาณห้าร้อยเมตรซึ่งจะถึง
อืม
ซึ่งเข้าท่าเพชรนะฮะ เลยทำให้เราสามารถทำประเพณีอันดีงามนี้ของเราไว้ได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้เป็นศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวสุราษฎร์ที่เราต้องทำกันทุกปีครับ
ผม ครับผมเอาละครับวันนี้เวลาหมดนะครับท่านรองต้องขออภัยจริงๆครับ
ครับผม
ท่านรองครับเวลาหมดแล้วต้องขออภัยจริงๆนะครับท่านรองครับ
ครับครับขอบคุณ
ค่ะ
ครับครับกราบขอบพระคุณมากครับท่าน
มากครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ